ถ้าวันไหนที่รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ ให้ลองออกมาใช้ชีวิตคนเดียวดูบ้าง นั่งฟังเสียงคลื่น ดูท้องฟ้า ดูทะเล แล้วจะรู้ว่าความสุขอะอยู่ใกล้แค่เอื้อม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแหลงใต้สไตล์ป้าอ้วน วันนี้อ้วนพาทุกคนมาใช้ชีวิตคนเดียว 2 วัน 1 คืน ที่สวนวังแก้ว อำเภอแกลง จังหวัดระยองค่ะ ทริปเนี้ยแค่อยากออกมาลองกางเต็นท์คนเดียว ออกมาทำอะไรที่แบบไม่เคยทำดูบ้าง
ค่ะ
มันก็รู้สึกดีเหมือนกันนะ
อ๋อ ถ้านอนอีก ถ้าสมมุติว่าตอนแจ้งไว้คืนเดียวแล้วนอนต่ออย่างเงี้ย
พรุ่งนี้ก็ออกมาแจ้งรปภว่าอยู่ต่อนะคะเขาจะให้แบบเมื่อกี้ที่มาชำระเงิน
อ๋อ แล้วก็มาชำระเงินเพิ่มอย่างนี้ใช่ไหมคะ ได้ ที่นี่ค่ะกางเต็นท์คนละ200 บาทต่อคนต่อคืนนะคะ แล้วก็เขาก็จะให้ใบเสร็จแบบนี้มา2ใบ เราเก็บไว้1ใบอีก1ใบอะจะมีเจ้าหน้าที่ไปเก็บที่เต็นท์เราตอนเย็นๆค่ะ ไปจ้า ไปกางเต็นท์นอนกันนะจ๊ะ อันนี้อ้วนก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เห็นรีวิวเยอะ จริงๆอยู่ระยองยังไม่เคยมาเลยเนาะ แต่ว่าเห็นมัน น่าจะโอเค แล้วก็วันเนี้ยที่มา เปิดวันแรกด้วยค่ะ เพราะว่าเขาปิดไป3วันเนื่องจากกองถ่ายข่าวนะคะ แล้วก็คิดว่าวันนี้คนน่าจะเยอะ เพราะว่าเขามีประชุมเอเปก กรุงเทพหยุด3วัน ก็น่าจะคนน่าจะทยอยมา จุดกางเต็นท์จะเลี้ยวแยกที่2นะคะ ขวามือเลี้ยวเข้าไปเลย โอ้ อ้วนเอาสวิฟมานะคะ มันก็จะอืดๆนิดนึง แต่ก็พอขับได้ ตอนนี้มาอ้วนมาถึงประมาณเที่ยงครึ่ง ก็เลยยังไม่ค่อยมีคนนะคะ แล้วก็ไปหากันว่าเราจะกางกันตรงไหนวะ ตอนแรกว่าจะเอาตรงนี้ มีคนกางไปเรียบร้อยแล้ว พอมันไกลห้องน้ำเนาะ อยากได้ไกลๆห้องน้ำ แล้วก็ตัดภาพมาที่เต็นท์เลยนะคะ กางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามาคนเดียว กางคนเดียวรีบกางด้วยค่ะ เพราะว่าเหมือนฝนมันจะตกอ้วนก็เลยต้องรีบกาง แต่ว่ารีบยังไงอ้วนก็กางไปเกือบ2ชั่วโมงนะคะ มาถึงตอนเที่ยงกว่าๆ ตอนนี้เกือบบ่าย 2แล้วเพิ่งจะกางเสร็จ หิวก็หิว ข้าวก็ยังไม่ได้กิน ฝนก็กำลังจะตก ก็เลยหุงข้าวไว้ แล้วก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูห้องน้ำของที่นี่กันนะคะ เพราะเขาบอกว่าห้องน้ำที่สวนวังแก้วเนี่ย ห้องน้ำสะอาดมากๆเลย เดี๋ยวจะไปดูว่าสะอาดจริงเหมือนที่เขาว่ากันไหมเนาะ อ้วนเลือกมากางตรงนี้เพราะว่ามันใกล้ห้องน้ำด้วยค่ะ แล้วก็ห้องน้ำตรงเนี้ยมันจะเป็นห้องน้ำใหญ่จะมีหลายห้อง ถ้าเข้าไปข้างในอ่ะบรรยากาศมันก็จะดีว่า แล้วก็มีหาดส่วนตัวมันสวยกว่าก็จริงแต่ว่าห้องน้ำมันก็จะเดินไกล แล้วก็ตรงนั้นนะมีห้องน้ำเหมือนกันแต่ห้องน้ำมันจะ มีห้องให้ใช้น้อย ก็เลยมาอยู่ตรงนี้ดีว่าจะได้ไม่ต้องรอเวลาจะใช้ห้องน้ำเดี๋ยวไปดูห้องน้ำของผู้หญิงกันนะคะ ห้องน้ำผู้ชายคงไม่ได้เข้าไป อันนี้เป็นส่วนแรกค่ะ ก็เข้ามาถึงก็จะมาเจออ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็มีห้องอาบน้ำ2ห้อง ห้องสุขา2ห้อง สะอาด จริงๆค่ะเหมือนที่เขาว่าเลย คือถึงแม้ว่ามันจะดูเก่าไปบ้างแต่ว่า ดูแล้วสะอาดจริงๆค่ะ ห้องอาบน้ำตรงนี้จะมี2ห้อง แล้วก็จะเป็นแบบม่านปิดนะคะ น่าจะห้องผู้ชายก็น่าจะเป็นเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามีฝักบัว มีที่วางของวางสบู่ แล้วก็ตะขอให้แขวนเรียบร้อยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวอ้วนจะพาไปเดินอีก ไกลๆที่ติดกัน อันนั้นจะมีแยกเป็นห้องน้ำ ห้องชักโครกเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีประตูเรียบร้อยนะ อันนี้ไม่ต้องกลัวว่า อาบ น้ำแล้วก็มีม่านปิดแล้วกลัวแบบจะโป๊จะอะไรนะคะ คือให้มาอาบตรงนี้ได้เลย เพราะอ้วนก็มาใช้ห้องน้ำตรงนี้อาบน้ำเหมือนกันค่ะ ตรงนี้เขาจะมีห้องอาบน้ำ3ห้อง ห้องสุขา3ห้องนะคะ มีฝักบัว มีชั้นวางของ มีราวแขวนผ้าเรียบร้อย แล้วก็ห้องสุขาจะมีทิชชู่ให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวอ้วนจะพาไปดูตรงข้างล่างนี้นะคะ จะมีอ่างล้างจาน สำหรับคนที่นำอาหารมาประกอบก็สามารถที่จะมาล้างจานตรงนี้ได้เลย ส่วนลานตรงนี้ก็สำหรับคนที่เอารถบ้านเข้ามานะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้าวเราสุกกันหรือยัง กิจกรรมระหว่างการมาแคมปิ้งนี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ มานอนเล่น มาฟังเพลง มาอยู่กับตัวเอง แล้วก็หลักๆของอ้วนอ่ะ ก็คือมาทำอาหารกินค่ะ คือกินอย่างเดียว
กลับมาก็ข้าวสุกแล้วค่ะ สุกพร้อมกินพอดีเลย แต่ว่านั่นแหละกับข้าวยังไม่ได้ทำที่ เดี๋ยวพาไปดูข้างในเต็นท์กันก่อนนะคะ อันนี้คือของที่อ้วนขนมาคนเดียวทั้งหมดเลยค่ะ ย้ำว่าคนเดียวนะคะ ที่ว่า2ชั่วโมงกางเต็นท์เนี่ย เพราะว่าขนของด้วยกางเต็นท์ด้วยจัดเต็นท์ด้วย ก็เลยใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงค่ะ แต่ว่าคุ้มมากเลยกับวิวหน้าเต็นท์ที่เห็นเนี่ย เฮ้ย สุดยอด ความสุขของอ้วนในการกางเต็นท์นอกจากที่จะได้เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนสถานที่นอนแล้ว ก็ยังได้เปลี่ยนสถานที่ทำครัวด้วยค่ะ วันนี้อ้วนก็จะทำเป็นเมนูง่ายๆ ทำแค่กุ้งทอดเกลือกินกับข้าวที่เราหุงไว้กับเมื่อกี้นะคะ แค่นี้ก็ฟินสุดจะฟินแล้ว
นี่เสร็จแล้ว น่ากินไหมคะ กุ้งทอดเกลือของอ้วน ยังอยากกินอยู่เลยค่ะ นั่งกินไปชมวิวไป ชมน้ำทะเลไป สุดจะฟิน เผลอแป๊บเดียว เอ้า ตื่นมาอีกวันละ
ตื่นแล้วเคี้ยวออร์แกนิกคอเลล่าเฟบิโก้แล้วก็จัดการเคลียร์เก็บของภายในเต็นท์แล้วก็เก็บของบางส่วนนะคะ หลังจากนั้นอ้วนจะพาเพื่อนๆไปเดินชมลานกางเต็นท์ของสวนวังแก้วกันค่ะ แล้วค่อยกลับมาทำกับข้าวกินแล้วก็เก็บของกลับบ้านกันนะคะ ลานกางเต็นท์ของที่เนี่ยจะติดริมทะเลแล้วก็เป็นหาดส่วนตัวค่ะ สามารถเลือกกางเต็นท์ได้ริมหาดเนี่ยได้ยาวเลยค่ะ ส่วนอัตราค่าบริการเนี่ยคนละ 250 บาทต่อคนต่อคืน แต่ว่าถ้าเป็นวันนักขัตฤกษ์อะที่เป็นวันหยุดยาวเขาจะคิดคนละ 250 บาท ส่วนปีใหม่อะจะตกคนละ 300 บาทค่ะ แล้วก็ในบางครั้งอาจจะมีการเรียกเก็บมัดจำ500 บาทด้วยนะคะ ส่วนกฎของเขาก็คือ ห้ามนำรถเข้าจอดสนามหญ้า ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามา แล้วก็งดใช้เสียงหลัง4 ทุ่มค่ะ มีไฟฟ้าให้ต่อหลายจุด แต่ว่าจะต้องเอาปลั๊กยาวๆมานะคะ เอาแบบยาวประมาณ 20 เมตรขึ้นไปค่ะ ของอ้วนเนี่ยก็คือเอามา 20 เมตร ก็คือสุดสายเลยค่ะ ที่อ้วนกางตรงนั้นน่ะ แล้วก็ถ้าใครไม่ได้ทำอาหารน่ะ ตอนกายค่ำป้าเขาจะมาถามว่าพรุ่งนี้เช้าจะมีข้าวต้มหรือปาท่องโก๋สามารถสั่งกับเขาได้เลยค่ะ เขาจะมาส่งในช่วงเช้า ส่วนร้านค้าตรงบริเวณที่หน้าห้องน้ำเนี่ย เขาจะเปิดเฉพาะวันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์เท่านั้นนะคะ แต่เราสามารถที่จะสั่งข้างนอกเข้ามาก็ได้ค่ะ เพราะอ้วนเห็นพวกแกร็บ พวกฟู้ดแพนด้าอะไรพวกเนี้ยเข้ามาส่ง หรือว่าจะแวะซื้อจากข้างหน้าก่อนจะเข้ามาพักก็ได้ค่ะ
เช้านี้ก่อนจะเก็บเต็นท์เก็บของกลับอ้วนก็ทำอะไรกินง่ายๆก่อนนะคะ เมนูที่ทำวันนี้ก็จะเป็นแกงจืดกับผักกาดแล้วก็ไข่เจียวเทมเป้ค่ะ ทำง่ายๆ กินเสร็จจะได้เก็บของเตรียมกลับบ้านกันค่ะ เสน่ห์ของการมาเที่ยวคนเดียวก็คือ การที่เราได้อยู่คนเดียวได้ทำอะไรเอง ไม่ต้องมานั่งฟังเสียงของใครหรือว่าการตัดสินใจจากใครนะคะ และนี่ก็คือการเที่ยวคนเดียวของอ้วนค่ะ solocamp ครั้งแรก แล้วก็อาจจะครั้งเดียวก็ได้นะคะ เพราะสามีน่าจะไม่ให้มาอีกแล้ว หากว่าชอบคลิปอ้วน ชอบการท่องเที่ยวแบบนี้ ชอบสไตล์นี้ อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ้วนด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย